ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาสูตร สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นี้ก็เดินเข้ามาที่เจ็ดงวดนะครับ เจ็ดงวดก็ถือว่าใช้ได้นะครับสูตรนี้ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรแรกนะครับที่ลงมาให้นะครับ เพราะว่า ตัวเลขนะครับ สูตรการคำนวณก็มีการผิดพลาดอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยสบายนะ อย่างงวดที่แล้วผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับสรุป โค้งสุดท้ายก็ไม่ได้ลงให้นะครับเสียดายนะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ผมว่าจะลงให้ก็คิดไปคิดมาก็เลยไม่ลงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ตัวเลขนะครับ ก็รู้สึกว่า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็เลย ต้องมาคำนวณใหม่นะครับ ครับสูตรนี้ก็เพิ่งเข้ามาก็เจ็ดงวดนะครับ สูตรทุกสูตรเข้ามาเยอะๆก็อาจจะพลาดได้นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ก็น่าติดตามนะครับ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติของเรานะครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ด้านนี้นะครับเราใช้ สี่บวกสามนะครับก็ หลักร้อยนะครับหลักหน่วยนะครับก็ มาบวกกันนะครับสี่บวกสามนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกห้านะครับเราก็ได้มาที่สองและหนึ่งนะครับลดแต้มลงมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้ สองนะครับสองบวกหกนะครับเราก็ได้มาที่แปดและเก้านะครับตัวเลขที่ออกมาก็เจ็ด แปด สองล่างหก เจ็ดนะครับ การจับชุดก็จับคู่ก็ลำบากนะครับตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดนะครับตามสูตรคำนวณนะครับ ครับต่อมานะครับต่อมาเราก็ได้เก้า สี่ สามนะครับด้านนี้ได้ศูนย์และหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือสี่ เจ็ด แปดล่างเก้า หนึ่งนะครับเราเข้ามาที่ เก้า หนึ่งนะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่สี่ หกนะครับสี่ หกล่างนะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ต่อมานะครับตัวเลขที่ออกมานะครับสอง ศูนย์ สองนะครับล่างหก หกนะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ สองนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เราก็ได้มาที่สี่ เก้า แปดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้าและหกนะครับตัวเลขที่ออกมาสี่ สี่ หกล่างสี่ สี่นะครับก็ถือว่า เป็นส่วนใหม่นะครับก็ยังเดินดีนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมาเก้าห้าหนึ่งนะครับล่างหกสามนะครับ เราก็ได้มาที่ศูนย์ห้าสี่นะครับด้านนี้เราก็ได้หนึ่งและสองนะครับ จับคู่กันมาก็ได้มาที่ห้าหนึ่งนะครับตัวเลขออกมาคือห้าหนึ่งนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับ อย่างงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาเราก็ได้ศูนย์ ห้าและสี่นะครับ ด้านนี้เราก็ได้มาที่หนึ่งและสองนะครับตอนเลขที่ออกมาก็คือหนึ่ง สี่ล่างนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับ ครับการสูตรการคำนวณนะครับเราใช้นะครับ หลักร้อยนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ เก้าบวกหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเราก็ได้มาที่ศูนย์นะครับ ศูนย์เราบวกห้าคงที่นะครับเราก็ได้มาที่ห้าลดแต้มมาเป็นสี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้ห้านะครับทุกครั้งนะครับเราจะใช้ตัวกลางนะครับตัวกลางนะครับมาบวกหกคงที่ทุกครั้งนะครับ อันนี้ได้เก้านะครับเก้าแล้วก็เก้าบวกหกนะครับเราก็ได้ห้าและหกนะครับ อันนี้ห้านะครับห้ามาครับบวกหกคงที่เราก็ได้หนึ่งกับสองนะครับ ส่วนวันงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้ห้านะครับห้าบวกหกเราก็ได้หนึ่งและสองนะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือหนึ่งสี่นะครับก็ถือว่า ลงไปล่างนะครับเดินบนเดินล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับก็จะเดินต่อหรือไม่นะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับ ล่างหนึ่งสี่นะครับก็เราใช้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือเก้าบวกหลักหน่วยคือศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์นะครับเราได้มาที่เก้านะครับเราบวกห้านะครับบวกห้าคงที่เราก็ได้มาที่สี่และสามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้สี่นะครับสี่บวกหกคงที่เราก็ได้มาที่ศูนย์และหนึ่งนะครับเราก็จับชุดมาก็ เก้าศูนย์นะครับเก้าหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับเลขก็มีอยู่หกชุดนะครับ ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับตัวเลขก็ว่าไปตาม ตัวเลขที่ออกมานะครับ ออกมาก็เราคำนวณออกมาว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับตามสูตรนะครับ ครับจับชุดมาก็ได้มาที่เก้าหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าศูนย์นะครับสี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับสามหนึ่ง สามศูนย์เลขมีอยู่หกชุดนะครับ ก็ถ้าชอบชุดไหนนะอ่า ชุดไหนก็จัดไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขทุกสูตรนะครับก็มีเข้าไม่หลุดธรรมดาเนาะ ถือว่า ดูเป็นแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็มีเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์แล้วก็สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับสามหนึ่ง สามศูนย์นะครับตามสูตรการคำนวณนะครับ ถือว่า ตัวเลขที่เราคำนวณออกมาถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับหรือไม่ท่านก็ชอบเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับก็มีศูนย์กับหนึ่งนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามสถิตินะครับตัวเลขนะครับ ตัวเลขสองตัวนะครับต้องมาหนึ่งตัวนะครับแปดกับเก้านะครับเราเข้ามาที่เลขแปดนะครับ อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งเข้ามาหนึ่งนะครับนี่ก็สามกับสี่นะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับหนึ่งกับสองนะครับอันนี้ก็ห้ากับหกนะครับ อันนี้ก็หนึ่งกับสองนะครับอันนี้ก็หนึ่งกับสองเข้ามาที่เลขหนึ่งนะครับ มางวดนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับก็น่าติดตามนะครับหรือไม่ก็ ดูไว้นะครับเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ